ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเครื่องสูบน้ำนะครับ Honda เนาะ Honda แท้นะครับ อ่ากับอาการ สตาร์ทติดยากเนาะนะครับ อ่าเมื่อเราอ่าสตาร์ทครั้งแรกแล้วมันติดยากนะครับ แล้วก็ใช้งาน ไป สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ดับไปเองนะครับ อ่าจะเป็นที่ วาล์วนะครับ ผมแกะมาแล้วแหละนะครับ วาล์ว ทั้ง ไอ ดี ทั้งไอเสียเลยนะนะครับ เราจะแกะให้ดูนะครับ วาล์ว ไอ ดี เนาะนะครับ เห็นไหมนี่เป็นการปิด วาล์วไม่สนิทนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สอง จุดที่สามนะครับ นอกนั้นไม่แตะเลยนะครับ วาล์ว ไอ ดี ก็คือ ตูดวาล์วเขาโผล่แล้วทีนี้ เป็นอาการวาล์วยันนะครับ อ่าวาล์วยัน ทีนี้เครื่องเครื่องรุ่นรุ่นนี้นะครับเขาจะไม่มีกระเดื่องอ่าวาล์วอ่า ไว้ตั้งเหมือนเหมือนเครื่องรุ่นใหม่นะครับก็วิธีแก้ก็คือเจียนะครับหินเจียเจียตูดวาล์วนะครับ ให้ให้วาล์วไม่นั่งนะครับเจียออกนิดนึงนะครับให้มันมีระยะ clearance นะครับ อ่า เขาจะ อ่าวาล์วจะไม่นั่งวาล์วจะไม่ไม่ยันนะครับก็จะปิดสนิทนะครับแล้วก็ ทำการบดวาล์วเนาะนะครับ นี่คือวาล์วดีนะครับอันนี้วาล์วเสียนะครับ หลอดมันหลวมเยอะแล้วนะเครื่องมันก็นานนะครับหลายปีแล้วนะครับ วาล์วเสียนี่ก็คือ รั่วเลยนะครับรั่วแบบ รั่วหนักเลยนะครับ ไม่มีการปิด อยู่เลยนะครับ อ่า ก็ ถ้าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสังเกตนะครับเวลาเช็คหัวเทียนนะครับ คิดว่าหัวเทียนบอด อะไรหรืออะไรเงี้ยครับเช็คหัวเทียนนะครับ อ่าลองหมุนหัวเทียนดูนะครับถ้าไฟ เป็นสีฟ้านะครับหรือสีเขียวแรงๆหน่อยนะครับ แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ อ่าจะเป็น เกี่ยวกับคาบูแล้วนะครับพอมาดูคาบูปุ๊บ ล้างคาบูแล้วมันไม่หายนะครับ เราก็ทำการ เอาน้ำมันเบนซินนี่แหละนะครับ เทใส่ช่อง ไอ ดี เลยไม่ต้องใส่คาบูนะเทใส่ปั๊บนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ถ้าเครื่องพ่นน้ำมันออกมานะครับหรือว่าไม่ดูดน้ำมันเข้าไปนะครับ นั่นแสดงว่าวาล์วนะครับวาล์วมีปัญหานะครับ วาล์วมีปัญหาแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับวิธีสังเกตนะโดยโดยที่ยังไม่ต้อง ถอดฝาสูบนะครับ ปกติถ้าถ้าไฟมาปุ๊บน่ะ เอาน้ำมันเทใส่สตาร์ทยังไงก็ติดนะครับไม่ต้องใส่คาบูก็ได้นะมันจะติดจึ้งขึ้นมาเลยแต่ถ้ามันพ่นน้ำมันออกมา มันคายน้ำมันถุยออกมาไม่ดูดเข้าไปนั่นแหละ อาการเกี่ยวกับวาล์วแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะนะครับก็ จะต้องบดวาล์วนะครับแล้วก็เจียตูดนะครับ เจียนิดนึงนะครับไม่ต้องเจียเยอะเจียเยอะเดี๋ยวดังนะครับดังแคกแคกนะครับ อ่า ก็ แหวนก็ยังแน่นๆอยู่นะครับ ยังไม่หลวมนะครับ แก้ปัญหาแค่แค่แค่ที่วาล์วเนาะนะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะนะครับ สวัสดีครับ